สวัสดีคร
สวัสดีครั
สัวัส
บ
บ
ดีครับ
ผมพอนะครับดูมันดิ Gen 5ครับ
สวัสดีครับผมปังดูมันดีครับ
สวัสดีครับแพทจิดูมันดิ Gen 4ครับ
สวัสดีครับริวจินดูมันดิ Gen 4ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างวันนี้มาออกงานรวมกันวุ่นวายนะดู
โอ้ยวันนี้พวกเราดูมันดิจริงๆมากัน9คนเลยนะครับ
เฮ้ย
ใช
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครั่บ
มาให้กำลังใจพี่น้ำปิ
ใช่ครับ
ใช
งนะครับ
่
รู้สึกว่า บ้านของเราคือแบบ
เติบโตขึ้นทุกวัน
ไฟกำลังแรงเลยครับ
เพราะว่าเราก่อเตาหรือเปล่า
ไม่ไม่ ไม่ครับผม คือ ทั้งใจครับผมมาเชียร์พี่น้ำปิงเลยครับ
อ๋อเฮ้ยคุณมาเชียร์พี่น้ำปิงไม่เชียร์พี่เก่งเหรอ
อืม
วันนี้น้ำปิงเป็นคนที่แบบว่าได้แบบว่าเป็น
อ่ะ
อืมเป็นนอมินี
ตัวแทนเป็นนอ
เป็นตัวแทน
เ
มินีใช่แ
ครับเป็นตัวแทนครับ
ออ
ล้วที่ปังบอกว่าเติมไฟเพราะว่าให้ส่งคลิปเนี้ยไปเติมไฟด้วยใน TikTok
อืม
เออ
เป็นไงยังมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงแพทริก
รู้จักการเติมไฟไหมรู้จักการเติมไฟไหม
รู้จักไหมรู้จักไหมรู้จักการเติม
รู้จักครับรู้จัก
รู้จักรู้จัก
ไฟไหม
รู้จัก
คืออะไรครับผมอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ่ามันคือ
คือการที่แบบต้องส่งคลิปไปทุกๆวันเพื่อให้แบบไฟมันไม่จบใช่ครับ
ใช่ ไม่ ไม่ไม่ดับ
เออ
เป็นการต่อความสัมพันธ์กับเพื่อน
เออ แล้วเราล่ะคะเราเติมไฟคะ
เติมครับ
หรือว่าเราไลฟ์แต่ไลฟ์เล่นเกมอย่างเดียว หรือจริงไม่หมายถึงว่าเติมไฟหรือเปล่าหรือว่าไลฟ์แต่เล่นเกม
อ๋อเติมไฟครับเพราะว่าเลื่อน TikTok ดูทุกวันเลยครับ
เออ ปกตินี่พวกคุณชอบไลฟ์อยู่แล้วนี่ใช่ไหมใน TikTok แต่อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
ครับ
เอออ่ะไหนไหนคนไลฟ์ประจำหน่อยบอกมาสิ
อ๋อ
ริวจิน
คือจริงๆแล้วเรื่องมีอยู่ว่าผมเหงาครับ
เออคุณเคยไลฟ์สูงสุดกี่ชั่วโมง
สูงสุดเหรอครับ
สิบ
ไม่ถึง <laughs> น่าจะประมาณ
สี่ได้ป่ะสามสี่ชั่วโมง
สามสี่ ชั่วโมงครับ ไลฟ์กับพวกพี่เซฟแรกๆเลยครับ
เออ แล้วเราก็เป็นคนพูดคนเดียวเก่งเหมือนกันนะ
ไม่จริงๆผมว่าพูดไม่เก่งแต่ว่า
เออ
มีทุกคนคุยด้วยผมก็เลยคุย
อ๋อมีอ่านคอมเมนต์จากแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแพทล่ะปกติเราไลฟ์แบบเคยสูงสุดกี่ชั่วโมง
ได้ยาวใช่อ่านคอมเมนต์ใช่ครับ
ก็น่าจะพอๆกันนั่นแหละครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยครับเพราะว่าต้องไปมหาลัย แต่ว่าคือผมอะเห็นไลฟ์พี่ริวใช่ไหมพี่ริวแบบ ตอบแบบแฟนคลับตอบพี่ๆเก่งมากเลยแบบคุยไม่มี dead air เลยของผมนี่คือแบบผมไม่ แบบเสียงนี่คือเงียบเลยแบบผมแบบพูดไม่เก่ง
อ๋อ
มีนะ
อาปาปกติคุณเคยไลฟ์สูงสุด
มี dead air นะ
อ๋อ
ไหมกี่ชั่วโมงเคยไลฟ์ไหม
ผมเหรอครับผมยังไม่เคยไลฟ์เลยครับ
อ๋อแล้วคิดจะลองแบบไลฟ์ TikTok ดูบ้างไหมคะ
ก็
ทำไมเราอยากขำเพื่อนอยู่ ยังไงสิ
ก็มีคิดไว้ครับผมแต่ ยังไม่ ยังไม่ถึงเวลาที่ใช่ครับ
โอเคยังไม่ถึงเวลาที่จะพี่บอลลาพี่บอลปกติคุณไลฟ์สูงสุดกี่ชั่วโมง
ใช่
น่าจะประมาณสัก3 ชั่วโมงครับ
เออ
ยังแบบพอดีพอดีพอๆกับเรวจีน
ครับผม
เออ
พอดีผมสำหรับตัวผมคือผมยังไม่พร้อมครับผมกับการไลฟ์สดครับผม
เออ
ทำไมมีเหตุผลยังไง
ก็
เพราะเดี๋ยวมีมันจะเยอะเกินพี่บอล
พอผมรอผมเก่งขึ้นกว่านี้ก่อนครับผมเดี๋ยว
อ๋อ
เออ
ไปศึกษากัน
ไลฟ์
มามี
ศึกษาก่อนครับ
เออเฮ้ยแต่ปังคุณก็เก่งแล้วนะออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไปออกอีเวนต์คนเดียวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ศึก จริงครับเมื่อเช้าพี่ปังเพิ่งบอกว่าพี่ปังไปไลฟ์มา
เออ
อื
ไลฟ์คนเดียว
เออ
ม
ด้วย
เออเป็นยังไงเราได้ติดตามอะไรพี่ปังไหม
พี่ปังเนี่ยเก่งมาก
เป็นไง
ผมรับฟังจากพี่ปังอย่างเดียวเลยครับ
โอ้ ขอบคุณครับ
ผมรู้สึกว่าพี่ปังเก่งขึ้นแบบเยอะมาก
เออ
โอ้ขอบคุณครับน้อง
เออ
ๆเกิน
เฮ้ยแต่เขาเก่งนะเขาออกงานทุกครั้งเขามีมีมทุกครั้งนะ
จริงครับ
เราต้องจดจำเป็นเราทำตามเขาหรือเปล่า
ใช่ครับแต่ว่า
ผมต้อง ศึกษาจากพี่ปัง
โอ้โห
ผมคงสู้ไม่ได้หรอกครับ
ลองแกล้งทำตาแบบตกใจแบบปังให้ดูหน่อย
<laughs> ทำตามแบบไหนแบบพี่ปังทำไง เอาไง
เนี่ยพี่ปังทำไง
แบบ
เลย
ขอหน้ายิ้มขนมปังหน่อย
มัน
อันนี้ผมทำไม่เป็นเหมือนกัน
คือจริงๆมันต้อง
แบบไหนหน้าแบบไหนพี่พอส อันนี้เราต้องสมมติสัญญาของเราพี่แอบได้ข่าวมาว่าเดี๋ยวแบบว่าเจนห้า อาจจะมีอะไรให้แบบว่ารับชมเร็วๆนี้จริงหรือเปล่า จริงหรือไม่
จริงไหมอะปัง
ไม่รู้ไม่รู้ได้ยินมา โอ้โหเอาไม่ลงหมดเลย
คือ
คือผมก็ได้ยินมาเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่จากปากพี่ออฟ
เออ
เฮ้ย
แต่เป็นจากปากพี่แฟนคลับในไลน์มาบอกผมว่าพี่ออฟบอกว่า
เออ เออ
เรียลิตี้ gen 3มาแน่แต่ผม
เจนห้าไหม
gen 5 ซีซั่น
ซีซั่นสามซีซั่นสาม
เอ
3มาแน่แต่ผมมาไม่แน่ใจเพราะว่าเป็นแบบแฟนคลับมาบอก
อ เออในฐานะรุ่นพี่ซีซั่นสองเจนสี่มีอะไรแนะนำไหมคะ
โอ้ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่แบบเราได้รู้จักกับทุกคนในเจนมากขึ้นก็ผมว่าสนุกนะครับสนุกเพราะว่า เอ่มไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เหมือนกันเราไม่รู้ว่า
ก็ต้องรอติดตามครับผม
เออ
เออ
เรียนจริงมีอะไรแนะนำไหม
ไม่ต้อง
อ๋อก็ ผมแนะนำก็น่าจะแนะนำได้ดีไม่เท่าแพทจีเพราะว่าแพทจีอยู่ตั้งแต่แรกผมมา EP หลังๆท้าย
อ๋อครับก็แบบแต่ละ EP แต่ละmission อะไรเงี้ยครับก็ แบบ อยากให้พี่ๆทำให้เต็มที่นะครับผม
ๆนะแต่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ไม่แต่ใดๆคือยังไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือน
เออ
มีหรือเปล่า
กัน
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูนะครับผม
อ่ะ เออ นอกจากนี้อาถามมาแล้วทางโค้ชทางฝั่งคุณสองคนเตรียมตัวไหม
ผมเหรอครับ
ใช่
เตรียมตัวไปเจออะไรไหม
ผมเหรอครับ
โอเค
ใช่ใช่ปังกันแหละปังกันแหละ
อ่ะ
เขาถามปังเขาถามปัง
อ่าไม่หมายถึงว่าคุณสองคนอะเตรียมตัวยังไงบ้างเตรียมตัวเตรียมใจไหม
อ่า
ว่าจะไปเจอ mission ใน
คือผม เตรียมความพร้อมมากครับ
อ่ะ
กับ
อ่ะ
เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าครับ แล้วก็
กัน
เตรียมตัวรู้จักเพื่อนใหม่ๆครับผมแล้วก็ อุปสรรคข้างหน้าครับ
เออ
ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นครับผม ผมจะทำให้เต็มที่ครับผม แล้วก็ ไม่ว่า คู่ partner ในอนาคต จะเกิดขึ้นหรือไม่ ขอให้ทุกคนรอติดตามนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ก่อน